สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนเนาะ น้ำก็ได้ ไหลทะลักเข้ามารอบสองแล้วครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 กันยายน 2568 นะครับ <laughs> ท่วมอีกแล้วครับ มวลน้ำ น่าจะมาหนักกว่า วันก่อนนะครับ ขณะนี้น้ำอาจจะลงมายังไม่ถึงนะครับนี่ ดู ตรงนี้คือทาง เข้าโคกหนองนาของเรา เดี๋ยวผมจะพา เดินชมข้างในนะครับ โอ้ตกหนักจริงๆเมื่อคืนนี้ หนักมาก นะครับ กำลังลงมาเดี๋ยวสายๆน่าจะเต็มหมดแหละ น้ำคงจะไหล ท่วมตรงนี้อีก ยังต่ำอยู่นะครับ นี่ก็ รอการปรับปรุงช่วง หน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก ปลาก็ แล้วแต่ธรรมชาติของเขาเขาออกก็ ออกไปเลยถ้าเขาอยู่ก็อยู่ ไม่ต้องไป ซีเรียสมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติเรา นั่นไม่ได้หรอก นี่ ดูน้ำขึ้นมาแล้ว ดู มังคุดนี่ดกมากเลย เริ่ม ตกหนักจริงๆเมื่อคืนนี้ แต่ว่า ตรงนี้ถ้า แบบมาหนักจริงๆถึงจะท่วมนะครับแต่บ่อตรงนี้ไม่ท่วมนะครับเพราะว่าที่มันสูง นะครับ เนี่ย บ่อใหญ่ หลังคันมันสูงกว่าเพื่อน ก็เลย ไม่ท่วม ดับน้ำขึ้นมาแล้วด้านนอก แต่ก็ไม่มั่นใจถ้าเกิดว่ามัน แบบว่ามันหนักมาจริงๆอาจจะท่วมได้ครับ นี่ดูน้ำข้างนอกรอบนอก ท่วมขึ้นมาแล้ว ฝายระบายไม่ทัน ที่กั้นฝายมันสูงเกิน ให้ เพื่อนๆและพี่ๆได้ชมเนาะ แต่พูดถึงว่า ต้นไม้ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่ามันท่วมไม่นาน มา วันกับคืนหนึ่งก็มันก็ลดแล้ว ถ้าฝนไม่ตกต่อเนื่องนะ ถ้าเกิดว่าฝนตกต่อเนื่องก็ 3-4 วันนี่แหละ ต้นไม้ไม่เป็นไร อย่างต้นมะพร้าวนี่ก็เขาทนมากเลย โอ้ เนี่ยครับระดับ มาเยอะ มาเยอะจริง เที่ยวนี้ นี่ น้ำในคลอง ผมว่าเยอะกว่าวันก่อนนะนี่ น้ำในคลองระดับแบบ ดูครับ ดูในคลอง ฝั่งอันนั้นคลองสาธารณะครับ มาหนักเลย นี่ก็เข้าอีกละสวนมะพร้าว โอ้ ปล่อยธรรมชาติเลยครับ ไม่ต้องไปคิดไกลมาก มัน <laughs> ซีเรียสนะ ฝนตกทำไงได้ รอบสองแล้ว นี่ น้ำในบ่อก็ ระบายออกเหมือนกัน นี่ขึ้นนี่ เหลือประมาณ50 เซนเนี่ยจะท่วมถึงหลังคัน สระใหญ่ ตรงนี้มีท่อระบายอยู่ ท่อระบายถ้าน้ำมันดันขึ้นก็ระบายไม่ได้เหมือนกัน โอ้ตกหนัก หนักมาก รอการ ปรับปรุงแก้ไขอีกครับ แต่ว่า พูดถึงว่าผลดีไหม การทำโคกหนองนาก็ดีนะ ดี บางส่วน ก็ท่วมบางส่วนก็ไม่ท่วมเพราะว่า ตรงนี้ ที่สำคัญคือดินที่ขุดขึ้นมาดินไม่พอ เพราะว่ามันเป็นที่ต่ำ ถ้ามี ที่โคก ทำได้ดีมากถ้าเจอฝนแบบนี้นี่ โอ้เก็บกักน้ำได้ดีเลยที่โคก นี่ สแตนบายไว้แล้ว อ้าวท่วมเข้าอีกแล้ว เนี่ยเข้าอีกแล้วโอ้ เนี่ย มาแล้ว นี่ลูกปลาตัวเล็กขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ นี่ตรงนี้ ท่วมเข้าไปใน สวนมะพร้าวอีกแล้ว ที่ตรงนี้มันต่ำ มันก็มาจาก ฝั่งคลองมันขึ้นมา เนี่ยต้อง ปั้นตรงนี้ให้มันสูงครับ เนี่ยแรงนี่แหละ ต้องใส่ดินเพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็ ไม่มีปัญหาแล้ว ดูโห น้ำไหลเชี่ยวมากแค่คืนเดียวนะ นี่ ดูจาก หลังคัน จะท่วม เข้ามาก็30 เซน โอ้ โอ้ตกดีมากเลยปีนี้ฝนตกดียอมรับเลย หนักกว่าเที่ยวแรกอีกครับ ท่วมอีกแล้ว บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก <laughs> บัวลอย บัวลอย จะล้นไหมนี่ โอ้ น้ำเชี่ยวมาก เนี่ย เผอิญตรงนี้ มันจะเป็นสองสายมาประจบกันเนี่ย ตรงเนี้ย นี่หนึ่งสาย นู่นอีกหนึ่งสาย แล้วก็ไหลไปสายเดียวเนี่ย มันก็เลยแบบมารวมกันแบบ พะเนินเทินทึกเลย นี่ครับ โอ้ อันตรายนะแบบนี้ คือ โอ้ ถ้าท่วมตรงนี้มีโอกาสขาดเลย โอ้ ดูฝั่งนี้ก็เหมือนทะเลเหมือนกัน ตาย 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 อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป <laughs> โอ้ สุด มาหนักจริงๆ ครับ ไม่ห่วงอะไรแล้ว มันจะท่วมก็ท่วมไปเลย มะพร้าวก็ยังไม่ได้ตัด หนักครับ หนัก หนักมาก หนักมาก นี่มาไวมากเลย แป๊บเดียวเอง ผมเดินรอบมา น้ำขึ้นแบบ เหมือนน้ำทะเลขึ้นเลย ติดตามผลงานต่อไปครับ สถานการณ์ข้างหน้า